ทำอะไรอยู่คะวันนี้
ระบายสี
ระบายสี
ครับ เดี๋ยวก็จะไปเขียนเลขที่หายไปต่อ
อ่ะ อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถึง40ตัวเลข เดี๋ยว ถึง30ตัวเลขถึง30ตัวเลข
ต้องเขียนได้เอ๊ะใช่ไหมไม่ต้องให้สอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็แค่นับไปเรื่อยๆ ถ้าตัวไหนหมดเราก็แค่เขียนแค่นั้นเอง
อ๋อเก่งจังเลยแล้วในมือทำอะไรอยู่อะครับน่ะ
<laughs>
อ๋อ หมุนหมุนได้แค่นี้ใช่ไหม อ๋อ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 พอได้พอได้พอได้
มันเร็วอยู่ใช่ไหม
พอได้อยู่ครับ โอเคครับวันนี้คุยกันแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ
บายบายค่ะ